ล่าจากประสบการณ์พี่ก่อนนะ ต้องแบบปรับไฟก่อนช่วยให้มัน mood and tone ของพี่นะ ได้โดนตั้งแต่ช่วงที่แบบช่วงน้องเลย ช่วงน้องเลย โดนช่วงเดียวกันกับน้องคือช่วงนั้นเนี่ย น้องจะได้เข้าทางด้านของ ที่เป็นเหมือนเพจ ของตัวที่จะรวมแบบ freshman ด้วยกันใช่ไหม พี่จะต้องเข้าเป็นแบบ freshman ด้วยกัน แล้วหลังจากนั้นนะเขาก็จะมาชวน แล้วเขาอะอยู่ๆก็ทักมาหาพี่เลย เขาทักมาหาพี่ว่าเฮ้ยสนใจมาทำธุรกิจด้วยกันไหมตอนที่พี่เข้ากลุ่มได้ไม่กี่วันเองนะแล้วเขาทักมาหาพี่พี่ก็แบบว่าเอ้ย คือจริงๆปกติจะเป็นคนไม่รับนะแต่ว่าอันนี้เราก็ไปฟังแบบพอดแคสต์มาก็แบบว่าเฮ้ยบางทีมันอาจจะเป็นโอกาสที่ดีนะเราควรเปิดโอกาสใหม่เข้ากับชีวิตใช่แล้วครับตรงพอดีเลยพี่ก็เลยลองรับเขามาแล้วก็ลองพูดคุยกับเขาเขาไม่ได้บอกตรงๆนะว่าจะชวนมาทำ แอมเวย์ เขามาเพื่อสร้างอิสรภาพอิสรภาพทางการเงินเป็นไงฟังดูแล้วแบบโอ้ yes yes baby แต่ว่า คือช่วงหลังก็มารู้พอผ่านไปได้เขาก็จะเข้าซูมเว้ยเข้าซูมเข้าซูมเข้าซูมก็จะมีประมาณ3คนคนหนึ่งก็จะเป็นเหมือนทรงที่เป็นเหมือนแบบ headline upline อีกคนหนึ่งก็จะเป็นเหมือน downline ที่มาคุยกับเรา แล้วก็เราอาจจะมีแค่นั้นแหละซูมโดยส่วนมากอาจจะมีน้องอีกคนหนึ่งเพิ่มขึ้นมา แล้วเขาก็จะเปิดวิดีโอซูมประมาณสัก 1-2 ชั่วโมงไม่เกินจากนั้น เขาก็จะเปิดวิดีโอขึ้นมาก็จะมีแบบวิดีโอแบบว่าคนนู้นสำเร็จเป็น headline ก็จะได้ไปเที่ยวนู่นนี่นั่น เที่ยวนู่นนี่นั่นเที่ยวต่างประเทศถ่ายช็อตมาปัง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 แล้วเขาจะบอกว่าเนี่ยเป็นแผนธุรกิจอย่างนี้นะจริงๆแล้วมันไม่ได้แย่เลยนะเนี่ยจะเป็นแผนธุรกิจ1 2 3 4แล้วก็จะพยายามชวนเราให้ออกทางด้านของตัว ออฟฟิศหรือว่าเขาเป็นเหมือนสำนักงานที่แบบว่าเขาจะชอบมารวมตัวกันบ่อยๆของพี่เนี่ยใช้เวลาประมาณสักเดือนหนึ่งในการชวนไปตอนนั้นพ่อพี่ก็บอกว่าระวังตัวนะ พ่อพี่ไปส่งของพี่นะเขานัดพี่ที่โรงแรมหนึ่งเว้ยแถวแถวมอวิทยานุสรณ์พี่ก็ไปเขานัดดึกมากเลยนะ เลิกกันประมาณเกือบ4 ทุ่มแล้วพ่อพี่ต้องขับรถมารับเว้ยเพราะพี่ขับรถไม่ได้ที่ตอนนั้นแล้วเชื่อไหมรอบนั้นไปอ่ะเขาให้เขาจ่ายค่าเข้าเลยนะตอนแรกไม่มีใครบอกว่าจ่ายค่าเข้าแล้วพี่ไปถึงหน้างานแล้วเพิ่งรู้ว่าเฮ้ยเก็บค่าเข้าเอ้าพี่ก็งงแบบว่าชิบหายแล้วเก็บค่าเข้าเหรอก็แบบว่า เก็บค่าเข้าเหรอครับพี่ก็ได้ครับครับคือตอนนั้นก็คือไม่ได้เตรียมใจจะมาจ่ายอีกแล้วไงก็ไม่คิดว่ามี พี่ก็ต้องแบบจ่ายจ่ายไปไหนๆก็มาก็จ่ายจ่ายไปเข้าไปเขาก็อันนี้ไม่แน่ใจว่าน้องไปถึงขั้นนั้นยังนะแต่เข้าไปเขาก็จะ ให้ดูก็จะมีของแบบว่าอันดับแรกเขาจะเปิดแบบนั่งปุ๊บแล้วคือแสงมันรัวมากแล้วคือพี่เป็นคนแบบแพ้แบบแสงพวกนั้นอ่ะแล้วก็แบบไฟแสงแฟลชแฟลช คือใส่มาแบบชนิดที่ว่าอารมณ์เหมือนเขาตัดเหมือนช็อต TikTok เวลาที่ เวลาไปเที่ยวแล้วก็แบบเป็นช็อตใช่ไหมสวยๆก็ใส่มาปัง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 แล้วพี่แสบตามากเลยจังหวะนั้นแล้วพี่ก็ไม่ได้อินด้วยเพราะว่าพี่เป็นคนที่ไม่ได้อินอะไรเรื่องแบบนั้นง่ายๆอยู่แล้วเนาะแล้วพอเสร็จใช่ไหมเขาก็จะให้ทางด้านของเราเนี่ยจัดโต๊ะจัดที่นั่งกันแล้วก็จะมาทำเป็นบูธซุ้มๆไปรีวิวตัวละครเอ้ยรีวิวตัวละครรีวิวสินค้าแต่จริงๆนะเขานัดพี่ก่อนหน้านั้นตั้งแต่ก่อนช่วงประมาณ5 โมงแล้วเขาจะนัดช่วงแรกก่อน ประมาณสักเย็นๆสัก 4-5 โมงอย่างเงี้ยนัดขึ้นไปข้างบนนะก็จะมีทางด้านของแบบว่าเฮ้ยเนี่ยพี่รีวิวของชิ้นนี้นะจำได้ว่าของชิ้นนั้นที่เขารีวิวก็คือตัว น้ำยาอเนกประสงค์แล้วก็ อ๋อน้องยังไม่ถึงทีตอนนั้นพี่ก็รู้แหละว่าเป็นแอมเวย์แต่ว่าก็ลองดูพี่ก็เลยลองไปอันนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังเป็นประสบการณ์ ก็เลยของพี่นะ ไปถึงเขาก็จะแล้วก็อีกอันนึงนะที่เขาให้ดูก็คือเครื่องกรองอากาศ Atmosphere มันก็ไม่ดีจริงๆเครื่องกรองอากาศของเขาดีนะแต่ว่าคือเปิดมาแล้วแบบว่านี่เครื่องอากาศน้องนะปังปัง 30,000 ฮะ ก็ได้ยินแบบมันก็ดีแหละแต่ว่า 30,000 นี่คิดว่านักศึกษาเขาจะมีตังค์จ่ายจริงๆหรอ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะไปห้อง shop แล้วก็พอแบบไอ้แนะนำสินค้าถัดมาในห้องใช่ไหมที่พี่เล่าว่า ฉายภาพความสำเร็จเสร็จแล้วก็ให้ดูสินค้าไม่แน่ใจว่าอะไรเกิดขึ้นแล้วพี่ก็นานนานเป็นปีแล้ว แล้วหลังจากนั้นเขาก็พาพี่ไป ก็จะแบบว่าแนะนำตัวสมาชิกใหม่เนี่ยน้องคนนี้นะครับแล้วก็เขาจะให้ทุกคนนะเดินมาแล้วจับมือน้องเลยเว้ยจับมือยินดีนะยินดีด้วยแล้วด้วยดีแล้วลูก นี่แหละโอกาสใหม่ของน้องก็จะให้ทุกคนมาจับมือน้องใหม่เลยแล้วก็น้องใหม่ก็จะได้พูดความรู้สึกพร้อมกับตั้งเป้าหมายเลยนะเฮ้ย หลังจากนั้นก็พี่ก็แบบไม่ได้อินอะไรด้วยไงพี่ก็ตั้งเป้าหมายอะไรสิพี่ก็ตั้งแบบเป้าหมายแบบคร่าวๆไปเฉยๆก็จบไปงานไปพี่ก็จะมี after meeting นะคุยนิดนึงแล้วก็กลับบ้าน แต่ตอนนั้นพี่รู้สึกว่าไม่โอเคเท่าไหร่เพราะว่าเขาพยายามเล้าหรือพี่พอสมควรพี่ไม่ชอบที่เวลาใครทักมากวนเวลาส่วนตัวพี่ประจำ เขาก็จะทักมาประมาณว่า เขาจะส่งลิงก์มาให้เขาจะส่งแพ็คลิงก์มาให้แล้วก็ให้เราฟังซึ่งเวลาฟังเสร็จเขาก็จะบอกว่าวันนี้ว่างไหมฟังเสร็จแล้วใช่ไหมเดี๋ยวพี่ขอคุย after meeting หน่อยสักชั่วโมงนึงได้ไหม ซึ่งพี่นั้นก็บางทีฟังส่วนมากนะในวิดีโอในคลิปนะคือมันจะเป็นเหมือนกับว่าอาจจะมีบ้างนิดหน่อยที่เขาบอกว่าสำเร็จได้ยังไงแต่ว่าส่วนมากนะขึ้นอยู่กับค่ายเลยบางค่ายเนี่ยก็คือดีนะก็คือพี่ไป3ค่าย 3-4 ค่ายเลยนะบางค่ายคือดีนะเว้ยแพ็คเขาไม่ได้สอนแค่แบบอวดรวยอย่างเดียวนะแต่เขาสอนว่าเขาทำยังไงเขาชวนคุยยังไง แต่ค่ายได้ที่พี่เจอพี่รู้สึกว่ามันออกแนวอวดรวยมากจนเกินไปอ่ะเนื้อหามันมีแค่นิดเดียวที่เหลือก็เป็นแบบฉายภาพความสำเร็จซ้ำไปซ้ำมาอะไรแบบนั้นนะเนาะ พี่ก็เลยรู้สึกว่าไม่โอเคก็ออกมาซึ่งตอนที่ออกมาเนี่ยเขาก็ใช้คำพูดที่ไม่ค่อยโอเคกับพี่เท่าไหร่ก็เลยเป็นครั้งแรกที่พี่บอกเลยว่าเป็นกลุ่มแรกที่พี่เจอที่สิงอยู่ในทางด้านของตัว freshman ของน้องของพี่ปี67พี่ไม่โอเคมากเลยครั้งนั้นการที่เขามาอยู่ในกลุ่ม freshman เป็นน้องใหม่เด็กใสอย่างเงี้ยมันควรมีอะไรป้องกันไหมนะพี่ก็คิดเหมือนกันว่าเอ้ย คุณจะเข้ามาอยู่ในกลุ่มได้ไงมันเป็นกลุ่มเด็กใหม่นะเว้ยก็งงเหมือนกันว่าเขาเข้ามาอยู่ได้ยังไงอ่ะพี่ก็สงสัยจนถึงทุกวันนี้ยังสงสัยอยู่เลยเขาเข้ามาอยู่ได้ไงวะจริงๆนะพี่จะบอกว่าไอ้คนที่ทำแอมเวย์มันจะมีทั้งดีและก็เหี้ย คือนี่พูดตรงๆเลยพี่ไปเจอคนใน TikTok 2-3 คนนะพี่ตามเขาอยู่ด้วยนะแล้วพี่โอเคเพราะว่าพี่มองว่าเขายังมี mindset ที่ดีแล้วแนวทางการตอบคำถามการสอนนะโอเคแล้วพี่ชอบพี่ก็ติดตามเขาฟังเขา แต่คนไหนที่พี่ไม่โอเคพี่ไม่ตามเหมือนกันเพราะว่าพี่บอกเลยว่า ธุรกิจแอมเวย์นะมันจะมีทั้งคนที่ดีแล้วก็คนที่แบบนั้นจริงๆอ่ะซึ่งพี่ก็หงุดหงิดนะบางครั้งคือคนที่เขาทำดีๆกลายเป็นว่าโดนมองไม่ดีเพราะว่าคนไม่กี่คนนั่นเองผู้ติดตามที่มีแสนฟอเป็นแสนฟอเลยแต่ว่าช่องเขาหายนะชื่อพี่กรณ์นั่นเองนะพี่กรณ์ที่ชอบแบบทำคลิปแบบตลกตลกสอนอังกฤษหน่อยพี่คนนั้นก็ทำ MV ด้วยนะตอนนั้นอ่ะพี่ก็แบบว่าเขาก็อันเนี้ยแบบพี่ก็รู้สึกโอเคนะเพราะว่าเขาไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าเอ้ยเนี่ยผมทำ MV คือเขาก็ไม่ได้พยายามยัดเยียดเขาแบบว่าทำ MV เหรอเขาบอกใช่ใช่ก็ถ้าสนใจก็ติดมาได้นะเขาก็แค่นั้นอารมณ์เหมือนน้องเป็นคนขายประกันเนาะว่าเพื่อนถามว่าทำประกันเหรอใช่เราทำประกันถ้าอยากทำก็ค่อยทักมานะแล้วก็เขาก็ไม่ได้ยกเรื่องนี้มาพูดอะไรเลยถ้าเราไม่ได้เป็นคนถามเขาอันนี้พี่พูดว่ามันโอเค <laughs> มันต้องอย่างนี้ดิไม่ใช่แบบว่านี่พยายามลากนู่นนี่นั่นทำให้รู้สึกไม่สบายใจคืออยู่กับเขาแล้วเรารู้สึกสบายใจไม่ได้กลัวว่าเอ้ยเขาจะพยายามกวนเราแล้วหรือเราให้ไปทำ MV อะไรแบบนี้ไงพี่ก็เลยมองว่าโอเคว่ะสำหรับคนแบบสไตล์แบบนี้พี่ค่อนข้างโอเคว่าเอ้ยมีความเป็นมืออาชีพมีความเป็น professional และนี่แหละคือมุมมองที่พี่ว่าเอ้ยถ้าเกิดสมมตินะถ้าพี่สนใจจะทำ MV นะพี่จะเลือกคนประมาณนี้แหละเพราะว่าพี่มองว่าเขามีความเป็นมืออาชีพแค่นี้แหละ
สุดท้ายนี้นะครับก็ต้องกล่าวขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตรงนี้นั่นเองเนาะคลิปนี้นะครับผมเนี่ยได้ทำออกมาเพื่อแชร์ประสบการณ์มุมมองของผมที่ได้เจอกับธุรกิจตัวนี้นั่นเองนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่ได้ตั้งใจจะโจมตีธุรกิจนี้นะครับเพียงแค่ว่าผมอยากออกมาเล่าประสบการณ์ที่ผมเจออย่างที่ได้กล่าวไปข้างต้นนั่นแหละครับไม่มีธุรกิจไหนที่มีคนดีทุกคนหรอกครับมันก็จะมีทั้งคนที่ดีและก็ไม่ดีปะปนกันไปสำหรับใครที่ทำมาดีแล้วผมเองก็ขอชื่นชมและขอให้คงคุณภาพแบบนี้ต่อไปนั่นเองครับสำหรับใครที่ชอบการเล่าเรื่องแบบนี้นะครับและอยากให้ผมออกมาเล่าอีกคุณสามารถเป็นกำลังใจได้ง่ายๆเพียงแค่คุณกดไลค์หรือกด Subscribe นั่นเองครับคลิปนี้ผมขอเอาตัวก่อนนะครับโชคดีราตรีสวัสดิ์ครับ